ดี เค ไฟหรือว่าไลก้าเนี่ยเขาใส่ rune กันยังไงสำหรับอัศวินมังกรไฟสุดแข็งแกร่งตัวนี้นะครับ ถ้าหยิบใน RTA แบบถูกเกมเนี่ย มักจะถูก force ban และถ้าฝั่งตรงข้ามไม่แบนเราเนี่ย ก็ หนึ่ง เก็บ สี่ มานักต่อนนักแล้วนะครับ แนวทางการหยิบก็เอาไปเจอทีมที่ไม่ค่อย stun damage hit เดียวอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนแนวทางการใส่ rune ครับ นิยมกันเป็นดูดเลือดนะครับผมหรือว่าแวมไพร์กับเนเมซิสทำเลือดให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ทำ damage ให้สูงที่สุด มี crit rate เต็มร้อยได้ยิ่งดีครับผม เลือดให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะเวลาโดนตีมาเนี่ย เราจะเกจเด้งเยอะนะครับ rune ที่ใส่ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่าออฟรอง crit rate crit dam เยอะๆ แล้วก็ attack เยอะๆนะครับ ในส่วนของ artifact เนี่ย เราก็เสริม damage เข้าไปด้วยการโจมตี skill หนึ่ง crit dam เพราะว่ามันสวนบ่อยนะครับผม แล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวกับ crit dam ทำยังไงก็ได้ให้มันตีแรงที่สุดครับผม